อืม
อุ้ยอีหยัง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 
อีหยังล่ะแม่เอาแม่แม่ผมก็เห็นตึกๆอยู่แม่อีหยังล่ะ
โอ้เบิ่งแน่พี่น้องแม่
ปลาอีอันอีหยังแม่นั่นอีกอีกำปลาอีหยังก็ฮือ
ฮะ ปลาอีหยังบ่รู้จักชื่อ
อุ้ย ที่เฮาได้กันตัวใหญ่นั่นน่ะ
เป็นหมู่ ปลาอีหยังปลากุ้มอยู่บ่
บ่แม่นอีกำบ่แม่นบ่แม่น
ปลาหยังปลากุ้มคือปลาหยัง
ปลาอีหยังวะ
บ่รู้จักปลาเดะเนี่ย
อ๋อแม่สองตัวคือบ่ <laughs> ยังเอายากอยู่
มันแฮ่งอึดแฮ่งอยากเดะน่ะ อืม บ่เห็นบัดห่าถิ้มลงน้ำบ่ต้องแลง
ปลานกเขาโอ้ยคิดชื่อตั้งโดนปลานกเขา
บ่บ่ นี่บ่ปลานกเขาเป็นจั่งซี้บ่
แม่นสองตัวเลยพี่น้องเขาสองตัวเลย
เออมื้อนั้น มันถูกแม่ว่ามันปลาอีหยังบ่
นี่ล่ะปลานกเขาเนาะผมก็คิดชื่อบ่ทันพี่น้องเอ้ยต้องไล่ซะก่อนโอ้มันมันมัน สวยงามมากเลย
อืม
นี่ครับพี่น้อง อุ๊ยเสียงอุ๊ยอุ๊ย ปลาเขาหน้าตัวนั้นแม่แม่นบ่ ครับพี่น้อง
ยกไวโพดเนาะ
คลิปนี้ก็มายกสะดุ้ง
ยกไวโพด
อยู่ทางซีเถาพี่น้อง คุณแม่มีแล้วเอา เจ็ดศอกกับสองเส้นมาเนาะพี่น้องเนาะยกไว้โพดบ่ติแม่นบ่
ยกไวโพด
ไปชิดๆอันนั้นเป็นตะปาอีไทยอยู่เด้เนาะเฮ้ยมันเลิกบ่แม่ได้ยับไปอีกหน่อยบ่
เลิกจ้ะเลิกพักนี่ก็เลิกละ
อ๋อ โอเคพี่น้องไปลุ้นนำกันเนาะ
ดอยไปทาง
คุณแม่มีอยู่ ที่เถา ลงมุดซอยกัน
เออ
คุณเด้เขาเจ้าคุณเขาเจ้าตุ่มกันโฮมกันมาแล้ว
บ่เอาแล้วคันเลิกปานนี้
<laughs>
ทิ่มโลดแล้ว
สองเส้นเจ็ดศอกลุ้นไปนำกันพี่น้อง แต่มันก็อยู่ใกล้ๆเหอะนี่ก็น่าสิโอเคนะเนาะ
แม่น มาพี่ตะเว็นก็สิไกลละ
เออค่อยๆอันนั้นไป ไม้ไม้เฮานำล่ะเนาะแม่นบ่
อืมหมายใหม่ แม่เอ็มล่ะส่วนแม่แม่แม่
นั่นๆอีหลังอีหยังอีกล่ะบัดนี้นั่นอีหลีตัวละพี่น้อง
น่ะ ของนะจ้า
มีเหอะมีหยังหรือเปล่า
ขนาดระวังละ หนีมานี่มองหันกับของ เอาหนีมาหนีมา
เอามันค่าหยังล่ะนั่นเอาล่ะเด้อบาดนี้ มันคือเป็น <laughs> เอาล่ะเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
ไปไหม
กันนั่นล่ะเพราะว่ามันต้องค่าหยังแน่ๆเลย
อืม ยับออกมือในวัดของ ต้องเอากวมบ่ บ้าตึกอยู่ตั้งดนตั้งนานมาของสองเทื่อ
อืมแรกๆบ่ค่อยติดแม่นบ่
แม่นแรกๆก็ติด แม่เอ็มลงมาใหม่ๆน่ะติดดีอยู่ เห็นมันเจ็บ
อืม อืม
เป็นไดน้อค่ำมานี่ ค่ำแข็งแต่แล้ว
น้ำมันลง น้ำมันลงคักโพด
อืม น้ำก็ไหลบ่แห้ง สิได้เซาตึกแล้วมั้ง แต่ไปได้ยายเอ็ม
แม่เอ๋มันบ่ได้หลายกว่าหมู่
แม่น บ่เข้า
อื ม บ่ปานใดพี่น้อง
บ่ปานใด
อืม บ่ได้ปลาก็เบิ่งบรรยากาศไปเด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศสวยงามพู้นแหล้ว
<laughs> สวยงามมาก
พู้นเรือเขาเจ้ากำลังมาพู้นโอ้
อืม เขาเจ้าตุ้มโฮมกัน
เขาเจ้า เขาเจ้าโฮะเรือ เอ่อ โฮะปลาโอ
เพิ่นเป็นตาได้ดีเนาะจั่ง้ซั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
บ่อนคือหว่านตุ้มกันจั่งซี้แหม
แม่น เขาเจ้ามามื้อนั้น โอ๊ย
ได้หลายบ่
เต็ม
บุ๋ย
ด่างอันใด แหใดก็ขาวอากลากแหม
อืม ตาหมานเนาะ
มันตั้งโชว์แต่ทีแรกนะ บัดนี้ล่ะเซา
<laughs> โชว์ตอนที่เริ่ม เริ่มจางแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ไหน มาพี่
เอิ้นมาแหละ
ปลาอิหยังล่ะจั่งซั้น
ปลาขาว จักปลาเข็งน้อยรึปลาหยัง
อืม
ส่วนมากปลาเข็งน้อย ปลาขาวนา
มา มาพี่
ตุ้มต่ามตะล่าม
นั่นเด้
ตัวหนึ่งเลย
ปลาหยังล่ะแม่
ปลาขาว ปลาหยังล่ะปลาสร้อยน้อย
สร้อยบ่ สร้อยพี่น้อง สร้อยน้อย
ปลาสร้อยน้อย
เด้เรือเพิ่นมาแล้ว
มาแต่ตัวน้อยเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาแหม
<laughs> เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาแหมติ
เออ ค่ำแล้วเด้ สิเมียหนีจากแล้วเด้ ตัวพ่อตัวแม่ก็กระโดดออก ทำท่าสะดุ้ง
<laughs>
ป๊าง มูนพู้น
โอ้ ปลาตองใหญ่บ่น่ะแม่
ปลาตองใหญ่ล่ะเล่นอยู่เลาะนั่น นั่นกับเล่นอยู่หั้น
<laughs>
บ่ค่ะ
อ้าว <laughs> น้ำลงหลายบ่ปานใดเลยครับ ได้บ่เมื่อวานได้บ่
แต่ต้มหนึ่ง
โอ้ได้ต้มหนึ่ง
ตลาดถูกจากปลาหมูทอด
โอ
อืม
้
โอ้โหกลางอีกเดี๋ยวเทียบเก็บหนีอยู่นี่
<laughs> เที่ยวนี้ล่ะสิได้หลาย
อืมกลางอีกไปหันมันจะมันอันทรายหลายพอนี่หินบ่หลายมันบ่ค่อย
อื
อืมมันก็เป็นทราย
มแม่นบ่
เออมองหินหิน
แม่นหยังแม่
แม่ ๆ มาแล้วบัดนี้
เต็มหมดแล้ว
บัดนี้ของแท้มาแล้ว เอามันมา
แม่นหยังอะแม่
เหง้า
เหง้าไผ่
เหง้าไผ่มันจั่งสิบ่คล่องบัดนี้
โอ้ อย่าขาดก็เป็นพอ อย่าขาดก็เป็นพอ เออ บ่ขาดอีหลี โอ้ ทนอีหลี
อืม ขึ้นมาแล้ว แน่
ตกใจหมดว่า
โอ๊ย ศัตรูไปแล้วอันหนึ่ง
ว่ามันปลาใหญ่ตกใจ
มันเหลืออันหนึ่งอยู่ใด เอ้า มันคือสูงเปิ้นเดินจั่งซั้นบัดนี้ ฮะ
มันมีหลายอันบ่
เออ บัดคือชี้ฟ้าอยู่จั่งซั้นบัดนี้ เพิ่นว่าทรายหลายมันบ่มีอิหยังเกาะ คันพ่อเขาเจ้าบ่ตึกเลาะนี้เนาะ บ่โยนเลาะนี้เนาะ
คันทรายหลายปลาหากกล้วยก็สิบ่หลายบ่แม่
เออ เพิ่นมากางด่างแม่นบ่
เพิ่นมายามอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ
บ่
ได้ปลาหลาดปลาอิหยังเพิ่นเว้า
โอ้ พู้น
ปลาหลาดปลาหมูทอกเพิ่นว่า
เป็นอันนั้นพู้นบ่ เป็น หมู่เราคือบ่ถือกอ้า
นั่นเด้
ปลากาใหญ่
ได้ปากกา
โอ้
มันคาอิหยังมันสิว่าเด้อถอนออกมาอีกจักอัน นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออมันค้าง ค้างเปิงเลิงอยู่นี่
บ่แม่นเหง้าไผ่บ่แม่อยู่หั้น
เหงาไผอีกบ่ติ
ฮ้วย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 
อืมซำพอเรือเขาเจ้าบ่มาตึกแห
เรือเขาเจ้าดีดีเนาะเบิ่งแหน่ แบบว่าเมียเดะแม่นเมียเดะแม่เป็นคนพาย
งามงาม เออมีเอ้ยงามเนาะเขาเจ้ามาเป็นเป็นกลุ่ม
งึด ผมงึดแหม อั่น ผัวเป็นคนว่า <chuckles>
เออเมียเขาเจ้าก็เก่งพายเรือ
โอ้ ก็นั่นแหล้ว
พายเรือเป็นเบิด
เบิ่งมีแต่เมียเขาเจ้า เขาเจ้าเก่งแหม โอ้ ยอมยอม
ยายเอ็มย้านเขาเจ้าสามคนผู้เฒ่าสามคนพายเรือมาเลาว่าจั่งใดเลาว่าอั่นคือบ่ใส่เสื้อชูชีพแหน่ค่ะบ่ย้านจมน้ำ <laughs> โอ้ยน้ำส่ำนี้บ่เป็นหยังญ้อนดอกเขาเจ้าว่า
<laughs> อืม เขาเจ้าก็อยู่แถวนี้
เขาเจ้าอยู่นำน้ำล่ะเนาะ
เขาเจ้าก็ชำนาญแล้วเนาะแม่เนาะ อยู่แถวนี้เนาะ
ให้อยู่จนแต่น้อยจนใหญ่
อืมแม่น
อิหยังพ่อใหญ่อยู่นั่น
บ่เห็นนำดอกเด้อ จักได้บ่ได้ ได้อยู่ล่ะมั้ง
แต่คุมื้อเขาเจ้าเมื่อแล้วเดะซุมเรือน่ะ
อืม แสดงว่าได้เดะนี่เนาะ
มื้อนี้
อยู่โดนโดนจั่งซี้
โอ้ยหมู่เราคือหากินยากแท้มื้อนี้
<chuckles>
หมู่เราคือหากินยากแท้มื้อนี้เป็นต่องแต่งต่องแต่งนี่เป็นจั่งใด
บ่โพงพางให้แหน่เนาะ
อืมมื้อนี้บ่โพงพางจักเม็ดว่ามาอยู่ใกล้เหยาะอั่นใกล้เหอะนี่ก็บ่
ผมก็ว่าอยู่จั่งซี้เป็นตาทำเลดี เป็นตาปลามันแล่น
แม่นเป็นตาคือตาคือมันสิถูกแต่ตอนเช้าคือยายเอ็มนี่แหละ
พู้น พู้นพู้นมันก็บ้อนเดะแม่ พู้นพู้นพู้น บ้อนเดะ
บ่อน
แต่หั้นอยู่ในอุ่มเนาะ
แม่นปลาตะเพียนใหญ่คือบ่มาถูกแหน่มึงแหน่ปลามีแต่มัน
อืม ทำเลทองหั้นบ่มีปลา
หมู่เราก็สิได้มางามแท้เรือนั่นโอ้สี่คนพู้นตั่วลำนั่นน่ะ
สองลำเดะแม่
โอ้สองลำเขาเจ้า
แม่น
อั่นเทียบกันมา
แม่น ผมงึดแต่ผู้หญิงพาย <laughs> งึดอีหลีเดะ เบิ่งเก่งคักซะ
อืม
แต่ผมยังพายบ่เป็นเลย
เคยไปหัดพายเทื่อหนึ่งหมุนกลับหลัง
<laughs>
อยู่บ้านหนองคำแหม
อ้อ
ไปเล่นนำหมู่บ้านหนองคำอ้อแหมแหมค่ำมาเทื่อใดแฮ่งแปลกเนาะ
เอ้า พี่น้องคือเป็นจั่งซี้
พี่น้องคือเป็นจั่งซี้ย้านบ่ได้กินอยู่ โอ้ สองลำเขาเจ้านั่นใส่กัน
อืม เขาเจ้าเรียงกันมา อู้นั่นแหมแม่ ปลามันหลายแท้เดะอยู่ในอุ้มนี่
หลายอยู่บ่ออกมาใส่สะดุ้ง
อือฮึ เขาเจ้าเตรียมตัวหว่านแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อมันสิขาวจูนพูนบ่
เขาเจ้าสิโหะมาติหม้องมันขาวจนพูน หนึ่ง สอง สาม กลุ่มมื้อนั้นนะ กลุ่มมื้อนี้สี่บ่ มื้อนั้นกลุ่มห้าลำ
นั่น ตั้งท่าล่ะ
ห้าคือเก่าบ่
สี่ลำแม่ แปดคน
สี่ มื้อนั้นห้าลำ นั่นนั่นเขาเจ้าโหะจั่งซั้น โอ้
พู้นน่ะ
พู้นน่ะ
โอ้ เขาเจ้าเก่งเนาะ
เขาเจ้ามานำกัน
ชำนาญเนาะ
บ้านหนองแก่งจ้ะ ถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าอยู่บ้านหนองแก่ง
โอ้ แม่
อู้ หัวปักเด้
นางงาม
นางงามนางฟ้ามาแล้ว
นี่ล่ะเอิ้นปลานางฟ้าพี่น้อง เอาเอานั่นเริ่มมาแล้ว
อืม มาหลายหลายแหน่เป็นหยังค่ำแล้วเมียหนีจากนะ
ฮะ เฮ็ดจักฝูงแหน่เป็นหยังติ
จักฝูง
ถ้าเบิ่งเด้อเขาเจ้าสิได้ปลาหยัง โอ้นั่น
อุ๊ย
อุ๊ย
<laughs> ไปฮ้องนำเขาเจ้า
โดดออกพ่อใหญ่เสื้อสีน้ำเงิน
เออ ไปฮ้องนำเขาเจ้าหมู่เราน่ะ ตัวใหญ่อยู่เดะเนาะ
บ่ มันมุดมุดอยู่ไปทับหัวมันหรือเปล่า อุ๊ย พ่อใหญ่เจ้าคือเป็น อุ๊ย พ่อใหญ่นี่ได้บักหลายเลยแม่
ไสล่ะ
เอานั่นพ่อใหญ่นั่นโดดออกอีก พ่อใหญ่น้ำเงินน่ะแหม
โอ๊ย
พ่อใหญ่น้ำเงินสองเที่ยน่ะ
นี่ๆๆเนาะ สิ หม้องคู่นี่เนาะ
พ่อใหญ่เสื้อสีน้ำเงินหันหันหลังใส่เราน่ะ
แม่น มันโทรมาหาเรา นั
นั่นเด้แม่แม่
่ น นั่น
ปลาขาวนาพี่น้อง พี่น้องปลาขาวนาสามตัวเลย
นั
อุ๊ยขาวนางามแท้เดะนี่
่ น นั่น
นี่ล่ะการรอคอยก็ได้จั่งซี้
เอามาปั่นแหน่แหก็ได้
<laughs> เอามาฝันผู้บ่ค่อยได้แหน
ผู้บ่ค่อยได้
่
ผู้บ่มีผัวพายเรือ โอ้บ่มี
<chuckles> อุ๊ย มาพี่
บ่มีผัวตึกแหเดะ
<chuckles>
ยายเอ็มแฮ่งว่าสูสูคันกูมาเอาผัวทางนี้สูสิมายามกูบ่
<laughs>
คันกูได้ผัวทางนี้สูคือสิมายามกูเนาะ บ่มาแล้วมันยากว่าซั้นว่า
อืม แล้วโลดว่าสิแหม
เออ ยากกะด้อตั้งแต่อยู่บ้านหนองพอกก็ยังบ่ได้ไปยามอยู่ว่าซั้น
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันหนึ่งก็ได้ติ
เออ
เวียกต่างคนก็ต่างเวียกหลาย
เขาเจ้าได้มามื้อนั้น เขาเจ้า อั่น มาเทียบอันนั้นให้ว่า
นั่น อุ๊ย
โอ้ สองตัว
อุ๊ย แม่แม่ทำเลทองแล้วแม่
เขาเจ้าว่า อั่น บ่เลิกเดะมาแหม
คุยล่าม คุยล่ามกับเลนไฟ
ปวดเรือ
เอ้ย โอ้ พี่น้องหมานหมาน อุ๊ยนั่นๆเขาเจ้ามาทางเราแสดงว่าเขาเจ้ารู้เดะ
นี่เขาเจ้าสิมาเอาแบบนี้ปลาข่อนี่
สิแม่นอยู่ดอกแม่
หมู่เราก็บ่ถูกบ่
แม่นหยังล่ะ
บ่ถูก
เอ้า
บ่ตื่นเต้นมื้อนี้บ่
หมานบ่หว่านแห <laughs> ทางนี้ล่ะหายากยากอึดอึด <chuckles>
<laughs>
<laughs>
ม่วนดีกินข้าวปลานำข้างซี
เอาไปนำ
หมู่หนูก็คือกันนั่นตัวทั้งเหล้าทั้งเบียร์มื้อเนี่ยมากินข้าวปลาได้มื้อนี้ทั้งเหล้าทั้งเบียร์มื้อนี้สี่คนห้าคน
<laughs> อุ๊ย ยายเสื้อแดงเลาเฒ่าเติบอยู่เดะแม่หมี
ฮะ
ยายเสื้อแดงเลาเฒ่าเติบอยู่เดะ
บ่เข้าเลยเฮา
นั่นแหมพู้นแหม ยายเสื้อแดงแดง
โอ้ใหญ่นั่นน่ะจนก้อมแล้ว
ยายเสื้อแดงแดงน่ะ
เลาจนก้อมแล้วเนาะ
จากการเบิ่งไกลไกล
นี่เขาเจ้าสิตุ่มเข้านี่เบิ่งเด้อ
เอ้า อีหลีบ่ โอ๊ย อีหลีหม้องแม่หมีเว้าเลย
นี่ๆปลดแล้วแล้วเขาเจ้าก็สิต้มเข้าไป
อืม พ่อใหญ่นั่นเลาปลดบ่แล้วจั่งซี้เลาได้หลายกว่าหมู่
อืม
ผมเหลียวไปเห็นแต่ปลาโดดออกแซวแซวอยู่เว้ย เราคือบ่คือเพิ่นแหน่ติ
อ๋อคือบ่คือเพิ่นนั่นน่ะแว่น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 
ของเราก็เข้าห่าลางบาท
เบิ่งเด้อเขาเจ้าสิตุ่มหม้องนี้เคยตุ่มเขาเจ้าเคยมาเอานี่ตลอด
อืม อืม ผ่า ขาวจันทร์ผ่านเลยแม่นบ่แม่
แม่นมื้อนั้นขาวจันทานเลย
ป๊าด แหจักเบิดจักเซน ป๊าด แหบักใหญ่เลยของพ่อใหญ่อันเนี่ย
ส่วนมากก็สามเซนหรือสี่
อุ๊ยอันนั้นเขาเจ้าเฒ่าแล้วตั่วนั้น โอ๊ย เรือลำนั้นเฒ่าแล้วแม่ เรือแม่ใหญ่เสื้อแดงอะแหม
อืมกับพ่อใหญ่เสื้อสี
อืม
นั่นน่ะเบิ่ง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 
บู๊ย รู้จักพร้อมเดะ
เขาเจ้าบ่ได้เออ
บ่ได้เว้ากันเลยเนาะ
บ่ได้เว้ากันเลยเดะ
เออ แบบว่าแบบจับจังหวะหว่านเลยน่ะ
เออ
คือเก่งแท้วะ
ผู้หนุ่มก็มี
แสดงว่าหากินนำกัน
ซุมนั้นหนุ่มหนุ่มแม่ใหญ่นั่นเฒ่ากว่าหมู่
แม่ใหญ่เสื้อแดงอะเนาะ นั่นเด้แม่ นั่นเด้แม่ นั่นเด้แม่นั่นเด้แม่บ่นี่เด้ตัวหนึ่ง
มีตัวเดียวบ่เฮาน่ะ
ปลาสร้อยกับปลา
ปลาสร้อย
ขาวนา ปลาขาวนา
โอ้ย
อืม ได้จั่งซี้ก็โอเคอยู่ดอก เรื่อยเรื่อยอยู่
หมู่เฮาอั่น
โอ้ ยายเสื้อแดงเลาเก่งอีหลี <laughs> ยอมยายเสื้อแดงอีหลี เก่งอีหลี
ซุมแม่ใหญ่สามคนแฮ่งเฒ่ากว่านี้พายเรือ
บ่
แม่นมาพู้นเพิ่นไปนาเพิ่นว่าบ่ได้หยังเดะล่ะได้แต่ผักขี้เหล็ก
โอ้ <laughs>
มื้อบ่ได้ปลาเพิ่นเอาวิ่งไปสอนเพิ่นอยู่ท่านั่นน่ะท่ารถ
โอ๊ยอุ๊ย
ไสล่ะ
ปลาค่าวเหรอ
อยู่นำเขาเจ้าบ่
นี่พ่อใหญ่เสื้อใส่หมวกสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองนี่
เขียวๆเหลือง
เลาได้ปลาค่าว
นี่น่ะบ่
แม่นนี่เลานั่งลงแล้วนี่กับ อั่น แม่ใหญ่เสื้อดำดำแขนแขนแดงแดงเนี่ยมี
เสื้อดำนี่บ่ แถบแดงนี่
แม่น ปลาค่าว เลาได้ปลาค่าว พี่น้องบ่ได้ซูมให้พี่น้อง อุ๊ย นั่นเอาอีกแล้วอุ๊ย
โอ้โฮหมู่เฮา
อุ๊ยแม่ อุ๊ย แม่คือหลายแท้
หมู่เฮาหมู่เฮามี
อุ๊ย เราได้ปลานางงามพร้อม
ปลานางงามกับปลา
คืออยู่แม่ คืออยู่คันจั่งซี้นะ โอเคอยู่แม่ ปลาขาวนา ปลากา
ปากกา
ปลานางงาม ปลาอีก่ำพี่น้อง
หากิน
พู้นเขาเจ้าสิไปทางลงทางสีเฒ่าแล้วพู้นไปพู้นแล้วพู้น
เขาเจ้าขึ้นทางเมืองเขาเจ้าอยู่บ้านหนองแก่ง
อืม หนองแก่งวังยาวนะ
เออมื้อนั้นเขาเจ้ามาจอดอยู่หั้น
ป๊าด พ่อใหญ่นี่หมานคักซะ
โอ้นกแหมเราได้ปลาค่าว
นกปากห่าง นกปากห่าง ไป ไปไสก็ไป
เป็นจั่งใดน้อ
โอ้ สมสมกับนั่นอยู่เนาะ ได้ปลาค่าวใหญ่
เออ นี่เขาเจ้าขึ้นเมือแล้วเด้บัดนี้
สุดยอดสุดยอด
เขาเจ้าโค้งไปพู้นบ้านหนองแก้งเลยเนาะ
คันบ่ได้อีหลีเขาเจ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ดอกผมว่าแม่น
บ่แหล้วเขาก็
เขาเจ้าต้องได้เงินได้หยังเนาะแม่
เขาก็ไป
เอาไปขาย
ได้เงินล่ะเขาเจ้าไปซุมื้อ
นั่น กาอีกแล้ว กา อุ๊ย แม่ ๆ ๆ
อิหยัง
ปลากาอีกแล้วสองตัวพู้น
ปากกากับปลาสร้อยบ่
กาสองตัวเลย
ปากกากับปลาสร้อยน้อยพู้นน่ะบ่อนอยู่กลางห้วยๆนะ
เว้าถึงหม้องนี้นี่ คันน้ำมาใหม่ใหม่แต่ทำเลทองเดะนี่หม้องนี้
เพิ่นว่าพวกยายว่าโอ๊ยอยากให้มาตึกตอน
น้ำมาบ่
อิหยังเออเพิ่นว่าน่ะ
อุ๊ย
เอาวิ่งตักเอาตักเอาเลาว่า
อ้าวเว้ย เว้าแต่อยาก อั่น สะออนแท้ อยู่ซื่อใดเพิ่นเว้าบ่ แถวนี้ล่ะบ่
เลาก็ว่าแถวนี้ล่ะนำฝั่งโอ๊ยเหยียบปลา
เอ้า
สับ
ดึดดึดดึดเลยบ่
เออค่ำมา
ประหลาดแน่เลยแม่
ไปละ
อุ๊ย แม่หม้องนี้ล่ะทำเลทองแล้วแม่ เชื่อโลด
ปลาสิย่าง
นั่น มาอีกแล้ว
ปลาสิย่างบ่
ปลาสิแล่น
ปากกา
ปลากาคือว่าเข้าดู๋เข้าดี
มันอยู่เหยาะแหล้วปากกาน่ะ
<laughs> พี่น้องปลากาเข้าซุบาทเอาโลด
ปากกาเข้ามันอยู่เหอะไม้มันบ่อนนี่บ่ปากกานี่บ่บ่อนนะ
โอ้ เป็นตามาหาซิดเอาแท้วะ เขาเจ้าพากันเมียเรือนนี่ก็สิบ่ได้เอาปลาไว้ดอกเนาะ ก็สิไปขายเนาะแม่นบ่
เขาเจ้าขายเดะ
อืม มันต้องสิต้อง
ไปซุมื้อแหม
ก็เห็นซุมื้อ
มาย่อจนจนกันน่ะสิค่ำละ
นั่น เขานามาแล้ว
ตัวเดียวบ่
สองอยู่กับปากกา <laughs> ปากกาเข้าตลอด ปากกาเข้าตลอดเลยพี่น้อง ปลาหมอช้างเหยียบ
ตัวใหญ่ก็ไค
<chuckles>
แต่ที่โตนหมู่เฮาเนาะมื้อนี้
เออ ค่ำค่ำมามันก็สิมีล่ะนะ อย่าซะว่า
ที่จริงคันอั่นหมู่โตบ่มานี่
เป็นจั่งใด
สิพากันแอ่วกันเมียล่ะเดะว่าย้าเออย้าน
บ่ โอ๊ย ย้านหยัง ผมก็บอกเพิ่นตลอดว่าสี่โมงกว่าพู้นเด้อจั่งสิแล้วเวียกแล้วงานจั่งสิพากันมา ลงท่าเลยก็ว่ากันจั่งซี้ตลอด
เออบ่ได้ว่าว่าหมู่โตบ่มาอุ๊ย
นั่น อยู่นี่ก็มีแม่อ้อมข้างอ้อมแอวเลยนี่อันหนึ่ง
ปลาอิหยังเนาะ
นี่
เออ
ฮ้วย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 
มันเริ่มแล้วบ่ คันค่ำก็สิอยู่
นั่น
แต่ว่าตัวเดียวเนาะ
โอ๊ย บ่เป็นฝูงเลยเนาะ
มันบ่เป็นฝูงมื้อนั้นนะเป็นฝูงมา
ปลาขาวนามันก็บ่ฝูงล่ะ คันบ่แม่นปลาสร้อย
วังเช้าไปได้อั่นปลาคุรามเป็นฝูงอยู่สองฝูงอยู่หั้น
อืม
แล้วก็บ่ได้อีกเลย
ป๊าด ตัวนี้แหม บ่อนว่าแม่นปลาตองกายใหญ่
เออเขาเจ้าไล่ปลาทางนั้น
นั่น สองเที่ยแล้ว
อยู่แต่หม้องหั้นล่ะกับอยู่หม้องนี้อยู่หม้องหั้นเห็นโตอยู่บ๊วยบ๊วยอยู่
อืม
โตมันตำขาสะดุ้งโอ๊ยเสียใจคักมันอยู่สะดุ้งก็บ่อยู่ถือบ่บ่ยังดอก
สิคาบ่ สิอยู่บ่
บ๊วยมันตัวใหญ่ขาดอย่างเดียว
ขาดเลยล่ะติ
มันเต้นทางผิดปลาตะเพียนมันไปเข้าไปเข้าของครูตุ่ม
อุ๊ย ที่ว่าตัวใหญ่ใหญ่นั่นเหรอ แม่นบ่ ตัวใหญ่ใหญ่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ใหญ่น่ะ
แม่นตัวนั้นโดดตามมาทางพ่อใหญ่นั่นพายเรือฮ้องลัดแล้วว่าปลาตะเพียนว่าซั่นเอาแม่นตัวนั้นบ่ของเจ้าตัวใหญ่กว่านั้นแล้วว่า
โอ้
ตามโลดแล้วก็ของฮ้องนำพ่อใหญ่แล้วแต่เจ้เด้อบ่ได้เกี่ยวเด้อ
สอดแจ้ง <chuckles>
อันคันนางน่ะอย่าบ่ต้องส่วนขึ้นซ่าก็หมู่อันคัน
นั่นนั่น
ขึ้นซ่าก็หมู่ตลอด
อุ๊ย อันนี้อิหยังขาวมูลเหรอ คือตัวใหญ่แท้ ขาวมูลเออปลาขาว
ปลาขาวมนโอปลาขาวนา
ขาวมูลนั่นล่ะตัวหนึ่งกับคุยลามแหม
ปลากหลังคอนั่น
ปลาขาวหางเหลืองอะเหรอ
โอ้ยคุยลามกับปลา
ก็คุยลามตัวหนึ่งกับขาวมูลตัวหนึ่งแม่นบ่
เออแม่น
อืม อุ๊ย จั่งซี้ก็โอเคเดะแม่จั่งซี้
ยกโลด
ทางนี้ก็เรื่อยเรื่อยอยู่ <chuckles>
อย่ามาอั่นห่วงนำทางนี่แฮ่งอั่น
เออ อุ๊ย อืมมาพี่
ฟ้อนแล้วบ่
พู้นแหม พู้นแหม อยู่ข้างขวามือพู้นแหมแม่เหลียวไปเบิ่งพู้น พู้น
น่ะอยู่หม้องหั้นน่ะพู้นพู้นมันเริ่มบ้อนแล้วตัวซั่น
อืมมันเลยไปหรือเปล่า ก็ยังว่านั่นแหล้ว
ปลาเริ่มบ้อนหั้งบ่เข้าเป็นฝูงนะ
เออ จั่งซี้เราก็โอเคแล้ว
พู้น
สองสาม สองสาม มาโลด
พู้นพู้นพู้น
ก็ตัวนั้นล่ะ อู้ย แม่
พู้น
ตองกายเชื่อโลดจั่งซั้นว่าตองกาย
เรือเขาเจ้า
อย่ามาเถาะสะดุ้งสิขาด <chuckles>
ขาดโลดแล้วบ่เหลือแล้วแหละ
ให้ข้าน้อยกินข้าวมูลข้าวหยังจั่งซี้ล่ะ นั่น แม่ คือ
ขาดไปแล้วบ่เหลือแล้ว
อันนี้ขาวนาตัวนี้นั่น อุ๊ย ขาวนางามงามพี่น้อง ขาวนานี่ส่วนมากสิบ่เห็นเป็นฝูงเลย คันเป็นฝูงนี่ต้องเป็นคุยลามอะพี่น้อง
ปลาคุยลาม
อืม กับสร้อย แต่ว่าสร้อยนี่สิโพงพาง ทันได้เห็นฝูง
สร้อยบ่ค่อยมีนะหน้านี่
เนาะ
มันตัวน้อยบ่ต้องมาดอกปลาสร้อย
เดี๋ยวนี่ล่ะ อิหยังมีนาเมษานี่ฝนมาแรกแรกนี่สิโทรกริ๊งกรางเอิ้นมากันมาโลด
โทรมาแล้วเด้อโทรแล้วเด้อ
แต่ว่าสิว่างบ่ล่ะแม่ แม่เลาก็ภาระหลายหลาย เราต้องคุยกันก่อนคือว่า
อืม ต้องคุยกันก่อนแล้วหมู่เราพฤษภามิถุนา
พฤษภามิถุนานี่มันบ่ได้แล้วเดะทางนี้ ต้อง
เป็นหยัง
เฮ้ย มันน้ำหลายแล้ว อุ๊ยป๊า
บ่ พู้น
ด
ติ
พฤษภามิถุนาบ่ได้ เราต้องไปทางหนองผักตบแล้ว มันบ่ได้แล้วอยู่นี่น่ะ
บ่ มันน้ำหลายแล้วแม่นบ่
หลายแล้ว มาหลายแล้ว คันซั้นสิว่าเมษาบ่ตอนน้ำมาแรกแรกอุ๊ยนั่น
ม่อมม่อมม่อม
นั่นพี่น้อง
ม้อยมาแล้ว
พี่น้อง คุยลามสามตัวเลยงามงาม
มามามาสามคำ
งามเด้ พี่น้อง ม่วนเด้อบัดนี้ ปลาอยู่นี่มันสิแล่นยามค่ำค่ำ <chuckles>
ปลาคุยลามสามตัว
คุยลามสามเลยจั่งว่า
แต่เก่ามันเข้าเที่ยละหกละเจ็ดเที่ยละสิบพู้นนะกับปลาคุยลาม
อืม
อันเลาห่วงเลาย้านแต่ว่าย้านเราว่าค่ำแหม
ไผแม่เอ๋มา
แม่เอ็ม
อืม
แม่เมละย้านแต่หมู่ว่าขึ้นช้ากว่าหมู่ ถูกบ่ถูกมักคัก ถูกบ่ถูกเอาอยู่นี่ หมู่เพิ่นถูกบ่ถูกเขาเจ้าถิ้มสะดุ้งโพงพาง
นั่นว่าอยู่สะดุ้งเป็นติ่งๆอีไทน้อยพี่น้อง อืมสร้างบ่อีไทใหญ่แน่เนาะ
ได้ตัวหนึ่งตึงอยู่เดะ ตัวหนึ่งตึง
อืม
มื้อนี้ปลาบ่เป็น เป็น หมู่ พู้นมาปลาบ่เป็นฝูงมื้อนี้
อืม บ่มีให้ตื่นเต้นเลยเนาะ
แม่นโอ้เมษาน้ำหลายแล้วโอ้พฤษภานี่น้ำหลายแล้วแม่นบ่ทางเนี่ย
คันมันมาเร็วอีหลีก็พู้นแหล้วล้นขอบฝั่งพู้นแหล้ว <laughs> มิถุนานี่
บ่
อุ้ย จั่ง จั่ง จั่งเบิ่งผมก็เว้าบ่ได้คือกัน แต่ว่าส่วนมากสิเป็นจั่งซั้น
พู้นน่ะปู๊หมู่เรามันอั่นอยู่บ้านหมู่เราบัดพู้นเนาะ พฤษภา
อันนี้มันซีมันมาจากทั่วสารทิศสารทาง
แม่น
อุ๊ยแม่นหยังล่ะตึกๆ นั่นแม่ๆๆขาวมน
แน่เป็นถูกซุบาทอยู่เดะเนาะ
นั่นแหล้ว ขาวมนตัวหนึ่ง
ปากแห้งนะเจ้เอ็มเอ้ย
ขาวนาตัวหนึ่ง ขาวมนตัวหนึ่ง
ติงติงมาน่ะติมาจั่งซี้ก็คล้ายมาเป็นหมู่เป็น นะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ว้าพุ่นติดแล้วพุ่น
นั่นเด้แม่ ปลาหยังล่ะนั่น ปลาอีแป้งบ่
อีแป้งน้อย
ถ้าจำบ่ผิด อีแป้งอีหลีพี่น้อง โอเคเลย อุ๊ย จั่งว่าอีแป้งใหญ่แน่เนาะ
ถ้าเอายามพูนอีแป้งใหญ่
<laughs> ยามน้ำมาพู้นติ
แม่ไข่ จะพากันย้านแต่ก้นท่อบัดนี้ไปทางใดก็ไปรู้แล้วติ
อ้าว
ถูกมื้อเพิ่นไปโรงเรียนแล้วมันสิบ่โควิดคือเก่า
<laughs> เอาอีกจักบาทพี่น้อง
บ่อน
นอนมาไป
บ๊วยบ๊วยขึ้น
อืม
อุ๊ยอิหยัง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 
อิหยังล่ะแม่เอาแม่แม่ ผมก็เห็นตึกๆอยู่แม่ อิหยังล่ะ
โอ้เบิ่งแหน่พี่น้องแม่
ปลาอี อัน อิหยังแม่นั่น อี อีก่ำปลาอิหยังเกาะรึ
ฮะ ปลาอิหยังบ่รู้จักชื่อ
อุ๊ย ที่เราได้กันตัวใหญ่นั่นน่ะ
เป็นหมู่ ปลาอิหยังปลากุ้มอยู่บ่
บ่แม่นอีก่ำบ่แม่นบ่แม่น
ปลาหยังปลากุ้มคือปลาหยัง
ปลาอิหยังวะ
บ่รู้จักปลาเดะเนี่ย
อ๋อแม่สองตัวคือบ่เอา <laughs> แฮ่งเอายากอยู่
มันแฮ่งอึดแฮ่งอยากเดะน่ะ อืม บ่เห็นบัดห่าถิ้มลงน้ำแล้วต่องแลง
ปลานกเขา โอ๊ย คิดชื่อตั้งโดน ปลานกเขา
บ่บ่ นี่บ่ปลานกเขาเป็นจั่งซี้บ่
แม่น สองตัวเลยพี่น้องเข้าสองตัวเลย
เออมื้อนั้น มันถูกแม่ว่า มันปลาอิหยังบ่
นี่ล่ะปลานกเขาเนาะ ผมก็คิดชื่อบ่ทันพี่น้องเอ้ย ต้องไล่ซะก่อน โอ้ มันมันมัน สวยงามมากเลย
อืม
โอเคครับพี่น้อง ก็ได้เรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ว่ามาได้ ได้คักตอนปิดท้ายเมื่อกี้แหละ <laughs> ปลานกเขาเข้าสองตัวเลย ที่แรกตื่นแรงสะดุ้งติ๊งตึงๆ ผมว่าปลาตอง <laughs> ผมว่าปลาตองใหญ่เข้าก็ฟ้าวดึงช่วยแม่
บ่แม่นปลาตะเพียนใหญ่บ่
โอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งบัดสุดท้าย นี่ครับ เอาเบิ่งดูเบิ่ง เข้าบ่ เข้าอีกบ่พี่น้อง
เข้าอีกอยู่เดะนี่ พู้น พู้น พู้น
อุ๊ย พี่น้อง <laughs> พี่น้อง
ซับ ซับเดี๋ยวซับ
อู้ สุดยอดเลย อ่า อิหยัง ขาวมนสาม อีกตัวหนึ่งอิหยังบ่รู้เด้อ เห็นขาวมน โอ๊ย หรือขาวมนสี่เลยเหรอแม่ ขาวมนสี่เลย
สี่เลยสี่เลย
โอเค <laughs> สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย มันละมาเข้าตอน